ลมหนาวก็ใกล้เข้ามาแล้วนะคะ เหมาะกับการไปเดินเล่นที่ชายหาดริมทะเลมากๆเลยค่ะ วันนี้ไอซ์เลยมีชุดเดรสสีฟ้ามาแนะนำเพื่อนๆค่ะ มาเริ่มกันที่ชุดแรกกันเลยนะคะ ชุดแรกนะคะก็คือชุดนี้เลยค่ะ ชุดนี้จะเป็นชุดแบรนด์เมสมิลนะคะ ชุดนี้ detail ชุดก็คือด้านหลังอะค่ะ จะมีความเว้าก็คือมีความเซ็กซี่นิดนึงนะคะ ใส่แล้วคือจะรู้สึกว่าน่ารักแล้วก็เซ็กซี่ด้วยค่ะ ชุดชุดต่อไปนะคะก็คือชุดนี้เลยค่ะ ชุดนี้นะคะเป็นสีฟ้าแบบสวยมากเลยค่ะ ถ้าเกิดว่าใส่ไปถ่ายรูปที่ริมทะเลนะคะ จะแบบเด่นมากเลยค่ะ ชุดนี้ detail ชุดก็คือตรงอกนะคะ จะมีความแบบนี้นะคะ คือมีความเซ็กซี่ระดับหนึ่งนะคะ ชุดต่อไปค่ะก็คือชุดนี้เลยค่ะ ชุดนี้คือเหมาะสำหรับสาวหวาน สาวตัวเล็กน่ารักนะคะ ใส่ไปเดินเล่นชายหาดก็คือน่ารัก แล้วก็ชุดนี้นะคะ ใส่แล้วทำให้รู้สึกว่าเราดูตัวเล็กลงมากเลยค่ะ ต่อไปค่ะคือชุดนี้เลย ชุดนี้เป็นชุดเดรสสีฟ้าที่แบบสีสวยมาก ใส่แล้วคือดูขับผิวมากเลยค่ะ ชุดต่อไปนะคะเป็นชุดเดรสสีฟ้าเป็นเดรสยาวนะคะ detail ก็คือด้านหลังอะค่ะเอ้ยขอโทษค่ะ ด้านหลังนะคะ ด้านหลังจะแบบมีความเว้าค่ะ เว้าข้างหลังนะคะ เพิ่มความเซ็กซี่ คือใส่แล้วอะดูหุ่นดีหุ่นเพรียวขึ้นมาทันทีเลยค่ะ ชุดต่อไปนะคะ ชุดนี้นะคะ detail ชุดก็คือมีความไล่สีค่ะ ก็คือสีฟ้าแล้วก็ลงมาเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็ detail อีกชุดก็คือข้างๆค่ะ จะแบบแหวกขึ้นมานิดนึงทำให้รู้สึกว่าเราอะเดินง่ายขึ้นนะคะ ชุดต่อไปเลยค่ะ ชุดนี้ค่ะ ชุดนี้ก็คือน่ารักค่ะ เป็นชุดเดรสลายดอกไม้นะคะ ใส่ไปเดินเล่นที่ริมทะเลก็คือแบบให้ลุคคุณหนูสาวหวานสุดๆเลยค่ะ ก็ชุดที่ทางร้านแนะนำนะคะ ก็จะจะมีประมาณนี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็สามารถเดินทางมาที่ตึกมุกอเมซลาดพร้าวซอย สิบเก้า นะคะ แต่ว่าเพื่อนๆคนไหนที่ไม่สะดวกเดินทางมา ก็สามารถแอดไลน์แอดเช่าชุดมาคุยกับแอดมินได้นะคะ วันนี้ก็แค่นี้นะคะ บ๊ายบาย